สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Silver and Blood นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครนะครับ โลเรอไล นะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครหน้าตู้ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวละครสาย ฆ่านะครับ แล้วก็อาจารย์จะเป็นจันเซี่ยวนะ โดยที่เป็นนักฆ่าสายเวทนะครับ ก็คือโจมตีเป็นเวทนะ damage ที่ทำเป็นเวท สังกัดอาณาจักรนะครับ มาดูกันที่ skill นะ ตัวละครนี้ เปิดเป็นขยายอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวขอดูโพยนิดนึง เพราะว่า ผมจะเอาไปอ้างอิงกับ damage ที่เลเวล skill level 10 นะครับ มาเริ่มกันที่ ตีปกติก่อนนะ อ๋ออย่างแรกนะครับ mechanic ของตัวละครนี้จะแบ่งเป็นตัวละครจะแบ่งเป็น2ร่างด้วยกันนะครับ โดยที่ ในเกมที่เป็นภาษาไทยเนี่ยจะใช้คำว่าร่างเดิมนะครับ หรือจะเรียกว่าร่างปกติก็ได้ base form นะครับกับอีกร่างหนึ่งเป็นร่างพรายนะครับ ก็คือไซเรนนะตัวละครที่เป็นตัวไซเรนนะครับ มี2ร่าง แต่ละร่าง ในแต่ละ skill ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป นะครับ โดยที่การแปลงร่างจะเกิดขึ้นต่อเมื่อใช้ skill ultimate เท่านั้นนะจากที่ผมอ่านมาทั้งหมดนะใช้ ultimate ถึงจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างพรายนะครับ มาดูกันที่ skill โจมตีปกติ ถ้าเป็นร่างปกตินะครับ ทำ damage ได้สูงสุดที่เลเวล10นะครับทำ damage ได้ 90% เป็นเวทนะครับ ใส่ศัตรูเป็น พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งมันไม่ได้อธิบาย ขอบเขตระยะความกว้างของการโจมตีนี้ด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันกว้างขนาดไหน แต่คิดว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า แทงไปด้านหน้ามั้ง คิดว่านะครับ โดยที่ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ย จะ ทำให้ศัตรูได้รับ stack นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมเจอมาหลายตัวละครแล้ว ตรงที่มันแปลตรงโจมตีปกติกับตรงที่มันแปล skill อื่นน่ะแม่งใช้คำไม่เหมือนกัน อย่างตรงนี้เนี่ยมันใช้ว่ามอบท่วงทำนองมืด1 stack นะครับ ถ้าไปดูในภาษาอังกฤษ ในเว็บไซต์อะนะ มันจะเขียนว่า Siren Song นะครับ ที่จริงแปลตรงตัวและจะได้ว่า เพลงของพรายนะครับ เพลงแห่งพรายหรืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งข้างบนมันก็ใช้คำนั้นครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า มึง ทำไมมึงไม่ใช้คนเดียวกันแปลนะครับ เนี่ยข้างบนใช้คำว่าบทเพลงแห่งพรายนะครับ ซึ่งมันก็ตรง ผมคิดว่ามันตรงกว่าในภาษาอังกฤษ แต่ก็เข้าใจ จริงๆมันมี เหมือนกันพยายามแปลให้มันดูลิเกหน่อย เพราะว่าเกมนี้setup มันออกแนวเป็นย้อนยุค เป็นแนวแบบธีมแวมไพร์ย้อนยุคอะไรเงี้ยมันก็เข้าใจได้ว่าจะใช้มาเป็นลิเกนิดนึง ซึ่งผมก็ชอบนะ เพราะหลายๆเกมอย่างเช่น Elden Ring นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้แปลออกมาในลักษณะนั้น มันทำให้เกม หมดความอินไปพอสมควร แต่ใน skill ผมว่า แปลตรงตัวก็อาจจะ สื่อสารกับผู้เล่นได้เข้าใจมากกว่านะ เพราะงั้นเข้าใจตรงกันว่าท่วงทำนองมืดตรงนี้ คืออันเดียวกับบทเพลงแห่งพรายนะครับ มันคือ Siren Song นั่นแหละ ติดทำให้ศัตรูตัวนั้นติด1 stack นะครับ ในส่วนของร่างพรายนะครับ จะเหวี่ยงเคียว ซึ่งมันเหวี่ยงหลายฮิตอยู่นะ แต่เข้าใจว่ารวมกัน damage จะทำได้ที่เรียกว่า10 525%เป็นเวทใส่ศัตรูเป้าหมายนั้นนะครับ ทีนี้ มาดูกันที่เอฟเฟกต์ของสถานะผิดปกติที่นางทำได้กันนะครับ เพลงแห่งพรายเนี่ยจะไม่สามารถชะล้างได้นะครับ อันนี้หลักๆเลยนะครับเอฟเฟกต์จะอยู่ถาวรด้วยนะ ถ้าโดนเพลงแห่งพรายครบ 4 stack เพลงแห่งพรายจะหายไปแล้วเปลี่ยนสถานะเป็นหลับไหลแทนครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยหลับไหลเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะ สถานะหลับไหลจะเป็นประเภทควบคุมรุนแรงก็คือทำให้ศัตรูหยุดนิ่งใช้ skill อะไรไม่ได้เลย skill ultimate skill ปกติ skill พิเศษใดๆก็ตามใช้ไม่ได้ ก็ขยับไปไหนไม่ได้ด้วยนะครับ โดยที่เอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์ของหลับไหลเนี่ยจะหายไปเมื่อ ผู้ที่ติดสถานะนี้ได้รับ damage เทียบเท่ากับ 25% ของ Max HP ของตัวเองนะครับ ถึงจะหลุดออกจากสถานะหลับไหล แต่ก็มีเงื่อนไขอีก เดี๋ยวพูดอีกทีทีหลังนะ ทีนี้มาดูกันที่ skill พิเศษนะครับ skill พิเศษ ร่างปกติจะทำงานเมื่อศัตรูติดสถานะหลับไหลนะครับ ทำ damage เป็นเวทนะครับ ที่เลเวล10 จะทำ damage 450% เป็นเวทนะ ใส่ศัตรูแบบสุ่มนะครับ 1 ตัว แล้วก็ มอบสถานะ มอบ stack นะครับบทเพลงแห่งพรายให้ด้วย1 stack นะ ถ้าเป็นร่างพรายนะครับ จะทำงานเมื่อ ตัวโรเลไลเนี่ยสลับเป้าหมายนะครับ โดยที่ไม่นับการสลับจากการใช้ท่า ultimate นะ จะ teleport ไปด้านหลังศัตรูที่หลับไหลแบบสุ่มนะครับ พร้อมกำหนดให้เป็นเป้าหมายไปเลย แล้วก็ทำ damage ที่เลเวล10 525%เป็นเวทนะครับ หากไม่มีศัตรูตัวใดติดสถานะหลับไหลอยู่เลย จะเปลี่ยนเป็นเล็งเป้าตาม Max HP เอ้ยไม่ใช่ Max HP ตามเปอร์เซ็นต์ HP ที่ต่ำที่สุดแทนนะครับ ตัวไหนเลือดต่ำสุดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะ teleport ไปหาตัวนั้นแทน ถ้าไม่มีตัวไหนหลับไหลอยู่นะครับ ไอ้ตรงข้างล่างนี้ก็ผมอธิบายไปแล้วนะข้ามไปนะมาดูที่พรสวรรค์นะ พรสวรรค์ ถ้าอยู่ในร่างพลาย จะทำ damage เพิ่มในศัตรูที่ติดหลับไหลอยู่ 50% และไม่สนป้องกันเวท 30% นะครับ โดยที่ อยู่ในร่างพรายเนี่ยจะต้านทานสถานะหลับไหลด้วยก็คือ เผื่อไปดวลกับ โลเรไลอีกตัวหนึ่งหรือ ไปเจอศัตรูที่สามารถทำให้เราติดหลับได้ ถ้าอยู่ในร่างพรายก็จะต้านทานไปเลย โดนแล้วไม่เป็นไรนะครับ อีกทั้งนะครับ damage ที่สร้างในช่วงเวลาที่เป็นพรายอยู่เนี่ย จะไม่ปลุก ศัตรูที่หลับไหลอยู่นะครับ ก็คือต่อให้มัน damage มันถึง 25% ของ Max HP อ่ะก็ไม่ตื่นนะครับ อ่ะต่อมาสุดท้ายแล้วมาดูที่ Ultimate skill Ultimate นะครับ ใช้ค่า cost 4นะฮะ จะแปลงร่างเป็นร่างพราย โดยที่มันจะเป็น skill แบบเลือก1เป้าหมายนะ ในระยะนะครับ ระยะค่อนข้างกว้างอยู่สามารถเลือกไปถึงแนวหลังศัตรูได้เลย เลือกศัตรูนั้นปุ๊บ เปลี่ยนร่างเป็นร่างพราย teleport ไปด้านหลังศัตรูนั้นนะครับ รวมทั้งปล่อยหมอกออกมาทั้งสนามนะครับ ระยะเวลา 11 วินาที ศัตรูที่หลับไหลอยู่จะไม่ตื่นขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้นะ teleport ไปทำให้ศัตรูที่เป็นเป้าหมายนั้นติดหลับทันที 2 วินาที และทำ damage เวทด้วยนะครับที่เลเวล 10 จะทำ damage อยู่ที่ 1,050% นะ เมื่อ กำจัดศัตรูได้ 1 ตัวจะขยายเวลาของ เอฟเฟกต์เนี้ยร่างพรายเนี่ยขึ้นไป 5 วินาที หาก skill สิ้นสุดลงนะครับจะกลับสู่ร่างเดิมก็คือร่างปกติ แล้วก็ teleport กลับไปตำแหน่งเดิมตอนที่ก่อนที่จะใช้ท่า ultimate นะครับ ก็โดยรวมตัวละครนี้ เป็นตัวละครที่เน้นการทำเป้าหมายเดี่ยว เน้นการขัด skill ศัตรูจากการหลับไหลนะครับทำให้ติด CC ส่วน CC จาก นอกเหนือจาก การใช้ ultimate เนี่ยมันค่อนข้างจะติดยากพอสมควรนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าอย่างนั้น แล้วก็การที่เน้นศัตรูเป้าหมายเดี่ยวเนี่ยก็เอาไปเล่นในโหมดที่เจอศัตรูเยอะๆอย่างเช่นเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เหมาะมากนักนะครับแต่จะไปอาจจะมีแบบ ถ้าเป็นเนื้อเรื่องที่ต้องหวดกับศัตรูระดับ elite ที่มีตัวแบบโหดกว่าศัตรูธรรมดา ใช้โลเรไลก็ ช่วยเบาภาระตรงนั้นได้ ประมาณหนึ่งนะครับ มันเป็นตัวละครที่ออกแนวเฉพาะทางนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวเฉพาะทางคือไม่ใช่ตัวที่แบบ จะต้องมีทุกคนนะครับผมคิดว่าเป็นตัวที่สามารถข้ามได้ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับตัวละครนี้ อีกอย่างหนึ่งคือไอ้พวก skill CC ทั้งหลายแหละนะครับที่อย่างอันเนี้ยทำให้ติดหลับเนี่ยใช้กับบอสไม่ได้ผมไปลองมาแล้วนะครับ ในโหมด ที่ต้องตีบอสเพื่อเอาหาของไอ้ของสวมใส่ระดับม่วงระดับทองอะไรนั่นนะ ผมลองฟาดใส่บอสแล้วบอสมันไม่หลับนะครับ ซึ่งมันก็ make sense CC ทุกอย่างมันไม่ควรจะทำให้บอสติดสถานะได้นะไม่งั้นมันจะง่ายเกินไป ก็ stun lock ไปเลยถ้าเกิดอย่างนั้น chain CC ใส่มันเรื่อยๆ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว มันก็จะโกงเกินไปนะ ทีนี้เดี๋ยวไป ดูในด่านนะครับ ไปลุยด่านให้ดูว่า ระหว่างที่ใช้ skill หน้าตาเป็นยังไงนะไปเจอตรงนั้นครับ มาที่ด่านเนื้อเรื่องนะครับ ผมลุยเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวรอดู skill นะผมใช้ skill ให้ดูเฉยๆนะ จะเห็นว่าร่างธรรมดาอันเนี้ยตีก็ตีตรงเนี้ย เป็นวงกว้างเอ้ยก็โดนเยอะอยู่เนี่ยโดนหลายตัว ตีอีกทีก็ติดหลับหมดแล้วปะเนี่ยเออก็ได้อยู่นะ ก็คือหลับหมู่ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะ ซีซีตัวด้านหลัง ปึ๊บ นี่ก็หลับไป2วิแล้วก็ฟาดรัวๆนะครับ ซึ่ง damage เอาจริงๆแรงอยู่นะ damage แรงนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นต่อไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็เข้ามาแล้ว
存分に味わいなさい。
เป็นอันจบ
楽勝よ。
ที่ พอมาลองอีกทีหนึ่งผมรู้สึกว่าโอเคมัน ซีซีหมู่ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่ คุณจะต้องปั้นมานะครับ มันไม่ได้รู้สึกว่า เก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะ อาจจะทำให้เล่นง่ายในบางสถานการณ์นะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบ จำเป็นต้องหามาขนาดนั้นนะ ก็ลองดูนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ลองดูอีกทีแล้วกันอ๋อแล้วก็ลืมพูดไปว่าการอัพ skill เนี่ย ผมคิดว่า skill scale ดีสุดก็น่าจะเป็น ultimate เนี่ยแหละ ส่วนที่เหลือเนี่ยออกแนวเป็นแบบ skill รองซะมากกว่า ก็ไม่จำเป็นต้องอัพ นำไปเท่าไหร่นัก แต่ตอนช่วงต้นเกมมันจะลักษณะเหมือนกันเล่นนิเกะนั่นแหละ ก็คือทุกตัวละครคง skill level คงไม่เกิน4เพราะว่ามันใช้ของเยอะมากนะครับ ในการอัพ skill อัพ4ไปก่อน 444 ไปก่อนเลย ถ้าจะใช้นะ โอเคนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ